ช่วงนี้ข่าวพระสงฆ์องค์เจ้า มีแต่ พีคพีค อยู่ตลอด มันก็นะ ไม่รู้จะ พูดยังไงดี ก็ทำให้เห็นกันเลยละกัน แล้วก็ให้ไปพิจารณากันเอาเอง ว่า มันใช่หรือไม่ใช่ มันควรหรือเปล่า หรืออย่างไร เอ่อ ต้องบอกว่า เกจิวัดดัง อาจารย์ดังๆ พระดังๆ หลายวัด ดังมีชื่อเสียงเพราะการดูดวง ดูโชคชะตาราศี ทำพิธี สืบชะตาสะเดาะเคราะห์ หรืออะไรประมาณอย่างนี้นะ ทีนี้มันก็ต้องถามว่า มันถูกต้องแล้วหรือ เมื่อ สองพันหกร้อย ปีก่อน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนอะไรไว้บ้าง แล้วที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ ชาวพุทธคิดว่ามันถูกต้องดีงามแล้วหรือยัง เอาง่ายๆ พุทธมันเป็นพุทธแบบไหนกันล่ะ สิบวัด ยังสอนไม่เหมือนกันเลย ในสิบวัด มันเหมือนว่าจะเป็นพุทธเหมือนกันนะ คือวัดนี่แหละ ดูว่ามันจะเหมือนกัน แต่ไปดูดีๆ มันมีรายละเอียดของความแตกต่างอยู่ ในสิบวัดที่ว่า สิบวัดยังมีข้อแตกต่าง ยี่สิบวัด มันก็แตกต่างกันออกไปอีก หนึ่งร้อยวัด สองร้อยวัด ห้าร้อยวัด เคยสังเกตบ้างไหม เคยคิดบ้างไหม เคยพิจารณาบ้างไหม ว่าเวลาเราไปวัดในแต่ละที่ มันไม่เหมือนกันนะ บางทีหลักการสอนยังไม่เหมือนกันเลย เหมือนว่าจะเป็นพุทธเหมือนกัน แต่จริงๆ ดูดีๆ มันไม่เหมือนกันนะ แล้วจะมีสักกี่ที่ ที่พูดความจริงเหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าสอน บางวัดก็สุดโต่งไปเลย เคร่งแบบ ไม่รู้จะพูดคำไหนดีว่า เคร่งมาก เคร่งจน กลายเป็น คนไป ปฏิบัติธรรม คนไปบวช หลงไปอีกแบบ ว่าเคร่งเกิน กลายเป็นว่าตัวเองหลุด หลุดไปอีกโลก ในความว่าเคร่งของตัวเอง แต่ไม่เคยรู้ตัวเองว่ากำลังหลงไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ ตัวหลงมันมีต่างกัน หลงกันไปคนละอย่างสองอย่าง บางที่ ไอ้ประมาณประเภทนี้มีเยอะด้วยในประเทศไทย วัดที่ดูดวง ดังเพราะดูดวง ดังเพราะการทำพิธี ดังเพราะอะไรประมาณอย่างนี้ ถามว่าแบบเนี้ย พระพุทธเจ้าสอนไว้ไหม และที่มันแตกแขนงแยกย่อยกันออกไปอีกมากมาย ก็อย่างที่เราว่า มันเหมือนว่าจะเหมือนกัน แต่จริงๆมันไม่ได้เหมือนกันนะ มันมีข้อแตกต่างของมันอยู่ ทำไมแต่ละวัดแต่ละที่สอนไม่เหมือนกัน คำคำนี้ไปพิจารณาดีๆนะ มันเหมือนว่าจะเหมือนกัน แต่มันไม่เหมือนกัน มีหลายที่นะ ที่เชื่อไหมว่าสอนให้นั่งสมาธิกรรมฐาน สอนให้ดูกรรมตัวเอง ไอ้นี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะ ที่ก็ต้องถามว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้แบบนี้ไหม ไม่นะ ไม่ได้สอนแบบนี้ หลายปีก่อนเคยมีคนมาหา มาปรึกษา มาถาม มาพูด มาคุยนี่แหละ แล้วก็บอกว่าเคยไปปฏิบัติธรรมที่หนึ่ง ที่นั่นเขาสอนให้นั่งสมาธิ ดูกรรมตัวเอง ไอ้เราก็ถามรายละเอียดว่า แล้วเขาให้ทำยังไง สรุปเบ็ดเสร็จง่ายๆ เอาคนไปนั่งรวมกัน ในที่ที่หนึ่ง หรือบางที่บางสถานที่ก็ให้แยก แยกกันนั่ง แล้วก็ให้พิจารณามองดู แต่หลักใหญ่ใจความจับใจความได้ว่าส่วนใหญ่ เอาไปนั่งรวมๆกัน แล้วก็มีคนพูดนำ อยู่ข้างหน้า เห็นไอ้นู่นไหม เห็นแสงนั่นไหม ไอ้นี่ไหม ไอ้นู่นไหม นี่นะ อย่างนี้ อย่างงู้น สรุปรวบรัดตัดตอน จิตของคนเราเนี่ย มักจะถูก เอ่อ ต้องบอกว่าเมื่อมันมีบางอย่าง มากระทบ หรือมีบางอย่างกำลังนำทาง จิตของคนเราเนี่ย มันจะตามสิ่งนั้นไปโดยอัตโนมัติ สมมติ ในสถานที่นั้นๆน่ะ นั่งสมาธิรวมกัน มันมีข้อหนึ่งที่ทำให้คนเราหลงทางได้ง่ายขึ้น อะไรรู้ไหม ก็คือความศรัทธาของเรานี่แหละ เมื่อคนเราเกิดความศรัทธาหรือนับถืออะไรสักอย่างหนึ่ง อันเนี้ยมันไปเกินร้อยละ จิตไม่ ไม่บรรยะบรรยัง ไม่ ไม่เบรกตัวเองละ พร้อมที่จะเดินตามเขาแบบ ไปแบบเชื่องเชื่องอะ เมื่อคนนำทางบอกว่า เห็นดวงแก้วนั้นไหม เห็นแสงสว่างนั้นไหม เห็นแสงไฟนั้นไหม อย่างนี้ซิ ไอ้นู่นซิ ไอ้นี่ซิ จิตที่มันมีความเชื่อศรัทธาอยู่แล้วข้างในเนี่ย จิตใต้สำนึกมันเก็บข้อมูลในหลายๆอย่างไว้อยู่แล้ว เมื่อความเชื่อความศรัทธามันเกิด กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เมื่อบุคคลนั้น บอกให้คุณเดินตามไปนะ เป็นการง่ายมากที่คุณจะเดินตามคล้อยตามเขาไปโดย โดยสดุดี โดยไม่มีข้อโต้แย้ง เมื่อคนข้างหน้าเขาบอกว่าเห็นแสงไหม จิตของคุณอยู่ข้างในพร้อมจะเห็นแสงกับเขาในทันที เปรียบเทียบง่ายๆ คุณเคยเห็นพวก พิธีไหว้ครูไหม ทำไมคนเป็นแบบหลายร้อยหลายพันคนองค์ลงพร้อมกัน แล้วคุณคิดว่า มีจริงไหม ไอ้ที่เขาว่าองค์ลง ผีเข้าเทพเจ้านู่นนี่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่ ไปทำพิธีคนรวมกันเยอะแยะ หรือหลักง่ายๆคุณเคยได้ยินพิธีสวดพานยักษ์ไหม พิธี พิธีอะไรก็แล้วแต่ ที่รวมคนไว้ มากๆ ในใจเกิดความเลื่อมใสศรัทธาบางอย่างอยู่แล้ว หลายคนไปสักยันต์สักอะไรมาต่างๆมากมาย ไปไหว้ครูรวมกัน ไอ้ข้างหน้านี่โอ้โห เสียงสวดกระหึ่ม นึกหลักการง่ายๆ เวลาคุณไปเข้าเทค หรืออยู่ในร้านอาหารที่เสียงเพลงดังๆ อารมณ์คล้อยตาม คุณเข้าใจคำว่าอารมณ์คล้อยตามไหม มันพร้อมที่จะลุกเต้นน่ะ อารมณ์เดียวกัน ยิ่งถ้าคุณแบบอยู่ในผับในเทคแล้วเมา เสียงเพลงดังๆ มากระตุ้น คุณอยากลุกเต้นไหม อารมณ์เดียวกัน กรณีเดียวกัน เพียงแต่มันคนละ สถานที่คนละแบบอย่างแค่นั้นเอง แต่จริงๆแล้วเบ็ดเสร็จ มันเหมือนกันนั่นแหละ การทำพิธีอะไรก็แล้วแต่เสียงสวดกระหึ่มขนาดนั้น เสียงกระตุ้น เสียงเร้า เฮ้ย นู่นนี่เสียงดังมาก ไอ้ที่มันมีความศรัทธาข้างในใจอยู่แล้วเนี่ย มันพร้อมลุกขึ้นมาแบบ เฮ้ย ฉันเป็นไอ้นี่ ฉันไอ้นู่น มีเทพอันนี้ดูแลอยู่ ไอ้นู่นไอ้นี่ วิ่งกันให้พล่านเลย ไอ้ที่วิ่งกันพล่านน่ะ เกิดจากอะไร จิตของแต่ละคนนี่แหละ ที่มันมีความเชื่อดั้งเดิมอยู่ ไอ้คนนำทางที่มันกระตุ้นอยู่ข้างหน้า มันก็พูดอ่ะ พูดไปเรื่อยของมันนั่นแหละ ถามว่าไอ้คนนำทางก็ยังหลงทางของมันเลย มันยังไม่รู้เลย มันพูดอะไรสอนอะไรให้ลูกศิษย์อยู่ หลายที่สอนให้ดูกรรมตัวเอง ก็ต้องบอกว่าดูทำไม เกิดประโยชน์อะไร กลับไปแก้อดีตได้ไหม แก้ไม่ได้ แล้วอยากดูทำไม เห็นไอ้นู่นไหม เห็นไอ้นี่ไหม อดีต ไปฆ่าคนตายมา กลับไปทำให้มันฟื้นได้ไหม ไม่ได้ หลายคนนั่งสมาธิไปร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตาย ก็บอกว่าเห็นกรรมของตัวเอง แล้วยังไง เห็นแล้วยังไง ไป ไปแก้อะไรได้มั่งอะ แม่งชาติไหนก็ไม่รู้ ไปทำให้มันฟื้นได้ไหมไอ้นั่นอะ ไม่ได้ แล้วยังไง ก็คือทำปัจจุบันน่ะ คุณอยู่กับปัจจุบัน พระพุทธเจ้าสอนให้อยู่กับปัจจุบันให้เป็นไม่ใช่เหรอ แล้วจะไปโหยหาดูอดีตทำไม แล้วไปแก้มันได้ไหม ก็นี่ไง อยู่กับปัจจุบัน แล้วทำปัจจุบันให้ดีอ่ะ ไม่สร้างกรรมใหม่เพิ่ม ทำความเข้าใจ ว่าควร ควร ควรอยู่ให้ ให้เป็นยังไงกับชีวิตที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบัน ที่จะไม่สร้างปัญหาไม่สร้างทุกข์ให้กับตัวเอง อดีตมันแก้ไขไม่ได้ ปัจจุบันเราสามารถเลือกวิถีชีวิตของตัวเราเองได้ โดยตัวเราเอง ไม่ใช่บอกว่าหลายคนบอกว่า แล้วแต่เวรแต่กรรม อันเนี้ย คุณกำลังคิดผิด และคุณกำลังแสดงความโง่ของตัวเองออกมา ให้โลกได้เห็น ถึงเวลาเกิดปัญหา คิดไม่ออก แก้ไม่ตก ไปวัด หิ้วถังสังฆทานไปถังหนึ่ง ถามว่าได้อะไรกับถังสังฆทาน ไม่ได้อะไรเลย ทุกข์เท่าเดิม ทุกข์หนักกว่าเดิม แก้ปัญหาไม่ได้ เอาชีวิตไปฝากไว้กับถังสังฆทาน กรวงกรวง มนุษย์แก้ปัญหาไม่เป็น อยู่กับความจริงไม่เป็น ยอมรับความจริงไม่ได้ ปฏิเสธทุกความจริงตลอดเวลา มองปัญหาไม่ออก มองต้นสายปลายเหตุของปัญหาไม่ออก มองทุกข์ไม่ออก มองไม่ออกสักอย่าง ถึงเวลาเกิดปัญหา ไปวัด ไปทำบุญ ทำสังฆทาน อยากบวช หลายคนเกิดปัญหา เห็นข่าวบ่อยๆนะ ไปบวช ร้อยวันพันปี ไม่เคยทำบุญ ไม่เคยเข้าวัด ไม่เคยนั่งสมาธิ ไม่เคยพิจารณาตัวเอง เกิดปัญหาอยากบวช บวชกี่วัน สามวัน เจ็ดวัน เก้าวัน ได้อะไร ได้อะไรวะ ไม่ได้อะไรเลย ร้อยวันพันปี ไปบวชอยู่สามวัน เจ็ดวัน เก้าวัน มัน มันคิดอะไรได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ มันแก้อะไรได้เร็วขนาดนั้นเหรอ การบวชไม่ได้ช่วยอะไรนะ มันยิ่งทำให้โง่หนักกว่าเดิมอีก โง่หนักกว่าเดิมอีก โง่ซ้ำซากด้วย หลายคนบอก ก็แค่สงบสติอารมณ์ อยู่ที่ไหนก็สงบสติอารมณ์ได้ เพราะคุณแม่คุณทั้งหลายเอ๋ย มึงนั่งขี้มึงก็สงบสติอารมณ์ได้ หลายคนบอกไม่มีเวลานั่งสมาธิ ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม ไม่มีเวลาอะไรเลยชีวิตวุ่นวายกับการทำมาหากิน อยากจะเคลียร์งานปีนึงสักไปบวชสักสามวัน อย่างที่ว่าปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน ไปบวชสามวัน ได้อะไรไหม สามวันที่ไปบวช ได้ ไม่ใช่ไม่ได้นะ ได้ เซลฟี่ แล้วก็บอกชาวโลกว่า สงบจิตสงบใจมาบวช ปฏิบัติธรรม เอาบุญมาฝาก อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ได้เลยไหม ได้ ได้แค่นี้แหละ โง่เท่าเดิม ปัญญา ไม่มีเหมือนเดิม โง่ยิ่งกว่าเดิม ใครที่ยังยอมรับความโง่ของตัวเองไม่ได้นะ ไม่มีวันหาปัญญาของตัวเองได้เจอ เมื่อใดที่มนุษย์มองหา และยอมรับความโง่ของตัวเองได้เมื่อไหร่ นั่นแหละ หมายถึงมันเริ่มฉลาดขึ้น มันเริ่มมีปัญญามากขึ้น ตราบใดที่ยอมรับความโง่ของตัวเองไม่ได้ ตราบใดที่ยอมรับความจริงไม่ได้ ปฏิเสธทุกความจริงตลอดเวลา ชีวิตไม่มีวันดีขึ้นหรอก จำไว้ ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม ไม่มีเวลานั่งสมาธิ ไม่มีเวลาสงบจิตสงบใจ ต้องหาเวลาไปวัด วัดไม่ได้เป็นที่ทิ้งทุกข์ ที่ทิ้งทุกข์อยู่ที่ไหน ส้วม เวลามึงปวดขี้ ไปทิ้งที่วัด ได้ไหม ได้ ส้วมวัดเต็ม ไปสร้างปัญหาให้พระกับวัดอีก สามร้อยหกสิบห้าวัน ถ้าคุณบอกว่าไม่มีเวลา อันเนี้ยต้องบอกว่าตอแหล ตอแหลมาก ตอแหลมาก วันๆนั่งจิ้มโทรศัพท์เนี่ย มีเวลาไหม ยี่สิบสี่ชั่วโมง ทุกคนมีเวลาเท่ากัน หนึ่งวัน ยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่มีเวลาเลย แม่งนั่งเลื่อนทั้งวัน นั่งเลื่อน เวลาไปไหนหมดล่ะ แบ่งเวลาให้เป็นสิ นั่งสมาธิวันละห้านาทีพอ ตอนไหนได้บ้าง อย่าบอกว่ามีเวลา วันนี้เราจะพูดเรื่องขี้ล้วนๆ นั่งขี้ ทำสมาธิได้ หลายคนบอกว่าการจะสวดมนต์ นั่งสมาธิ จะต้องอาบน้ำให้เรียบร้อย ใส่ชุดขาว อยู่หน้าหิ้งพระห้องพระ ต้องนู่นต้องนี่ อย่าไปสร้างกฎกติกาให้ตัวเองมาก มันไม่พ้นทุกข์สักที อย่าไปไอ้นู่นไอ้นี่มาก ไม่งั้นไม่มีเวลาทำสักทีละ อะไรก็ได้ที่มันง่ายๆ อย่าทำเรื่องยาก ให้มันเป็นเรื่องโคตรยาก คิดขบวนการคิดอะ ต้องรู้จักวิเคราะห์ให้มันง่ายขึ้นอะ ไอ้ ไอ้ ไอ้ที่มองเห็นว่ามันยากอยู่แล้วอะ ดันไปทำให้มันยากขึ้นไปอีก อย่าทำเรื่องง่ายๆ ให้มันกลายเป็นเรื่องยาก ไอ้เรื่องยากๆ ก็อย่าให้มันกลายเป็นเรื่องโคตรยาก ไอ้เรื่องโคตรยากก็อย่าให้มันกลายเป็นเรื่องโคตรพ่อโคตรแม่ยาก ทำสมาธิตอนไหน วันหนึ่งคุณขี้กี่นาที นั่งขี้ กรุณาวางโทรศัพท์ ห้านาที ดมขี้ตัวเองจะได้พิจารณา ไม่ต้องไปเดินจงกรม ไม่ต้องแม่งไปอะไรที่มันยุ่งยากเยอะแยะ มันคิดไม่ได้หรอก หนีทุกข์ไปไหน เอาทุกข์ไปทิ้งทะเล เอาทุกข์ไปทิ้งต่างจังหวัดเมืองนอกนู่นนี่นั่น ทิ้งได้ไหม ทุกข์มันอยู่ไหน ทุกข์มันอยู่ในใจ มันจะเอาไปทิ้งที่ไหนกัน ถามหน่อยสิ เรียนรู้ชีวิต เรียนรู้ความทุกข์ เรียนรู้ปัญหา จะแก้ปัญหา จะแก้ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แก้ที่ไหน ต้นเหตุมันมาจากไหน จากตัวเราเองทุกๆคนใช่ไหม แล้วนี่จะไปแก้ที่ไหนกัน ถามหน่อยสิ ไปแก้ที่วัด ได้ไหม ไม่ได้ ไปแก้ที่ทะเล เหมือนมิวสิกวิดีโอหลายคนพร่ำเพลอเวลามีปัญหา อยากเอาทุกข์ไปทิ้งทะเล มึงจะบ้าหรือเปล่า ไม่มีใครแก้ทุกข์ให้คุณได้หรอก ถ้าทุกข์มันปัญหามันยังอยู่ในใจอะ ไปวัด สบายใจแป๊บหนึ่ง ต้องบอกว่ามนุษย์ชอบหลอกตัวเอง หลอกตัวเองตลอดเวลา ยอมรับความจริงไม่ได้ เวลาไปหาสถานที่ที่จะผ่อนคลาย แป๊บหนึ่ง ไปวัด ได้พูดกับพระที่นับถือ รู้สึกสบายใจผ่อนคลาย สบายใจจังเลย ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมง ทุกข์เหมือนเดิม หลายคนมีปัญหา ไปลงที่ขวดเหล้า สบายใจแป๊บหนึ่ง สองสามชั่วโมงว่าไป หลังจากส่างเมา ทุกข์เหมือนเดิม ไปเที่ยว นู่นนี่ สบายใจแป๊บหนึ่ง แล้วก็ทุกข์เหมือนเดิม สุดท้ายต้องแก้ที่ตรงไหน สุดท้ายต้องแก้ที่ตรงไหน นั่นแหละ อย่างโง่ให้มาก ยอมรับความจริงให้ได้ หลายคนจะบอก โห ปากขนาดนี้ ไม่สำรวมเลย พูดก็แรง รับไม่ได้ ไอ้นี่แหละ มนุษย์กำลังถูกดัดสันดาน เพราะมันชอบอะไรที่มันหวานๆ หลุดพ้นไหมกับเรื่องหวานๆ คำหวานๆ พูดจาดีๆ เห็นตัวอย่างเยอะแยะมากมาย ไปดู รู้จักพิจารณาบ้าง เวลาที่เขาพูดความจริง ดันรับไม่ได้ มนุษย์เนี่ยนะ ต้องบอกว่า มันต้องถูกเคาะกะโหลกหนาๆบ่อยๆ เคาะกะโหลกหนาๆ เคาะเบาๆ พูดจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋า มันยิ่งหลง จำไว้ ถ้ารับความจริง รับความแรง รับทุกเรื่องที่เป็นเราได้เมื่อไหร่ นั่นแหละ มนุษย์จะฉลาดขึ้น และจะทุกข์น้อยลง เห็นช่วงนี้อะไรนะ อะไรนะ ดาวจะย้าย ดาวจะย้ายราศีจะเปลี่ยน อะไรสักอย่าง เห็นคนแชร์กันวุ่นวายไปหมด ดาวย้ายมันก็เรื่องของดาวย้าย ถ้ามนุษย์โง่เหมือนเดิม ไม่ยอมพัฒนาเซลล์สมองตัวเอง ต่อให้ดาวย้ายแม่งทั้งวันทั้งคืน ชีวิตมนุษย์มันก็โง่เหมือนเดิม ปัญหาก็เหมือนเดิม เพราะมันโง่เท่าเดิม หัดใช้ปัญญาให้มาก ไม่ใช่มัวแต่เอาพาตัวเองเวียนไปเวียนมากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ตัวอย่างมีให้เห็นเยอะแยะมากมาย หัดดูซะบ้าง หัดพิจารณาบ้าง คิดให้มันมาก ในเรื่องที่มันควรจะคิด ไม่ใช่มัวไปคิดกับเรื่องที่มันไม่ควรจะคิด คนที่ทุกข์ ใครล่ะ เกิดปัญหาก็มัวแต่เว่นเว้อ ไอ้นู่นไอ้นี่ ถึงเวลา ดูแต่ละอย่างที่ทำ มันใช่ไหม ทุกคำพูดที่ออกจากปากเราไปพิจารณาให้ดีนะ ว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไร แล้วมันคือความจริงหรือเปล่า มนุษย์กำลังถูกเคาะกะโหลกหนาๆ กำลังถูกเคาะอย่างแรงด้วย ถ้ารับไม่ได้ ก็จงโง่เท่าเดิม นั่นแหละ ทุกข์เวียนเกิดเวียนดับอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ดีแล้ว